สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะครับเนาะ มาเมืองข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ครับผมอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามเนาะครับผมด้านหลัง ฝั่งนี้ก็สิเป็นข้าวเจ้าดอเหลืองแล้วครับใกล้สิพอเกี่ยวแล้ว ส่วนฝั่งนี้เป็นข้าวเจ้าใหญ่ครับผมกขสิบห้า แล้วก็ดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับผมข้าวเจ้าใหญ่สิเกี่ยวไล่ๆกันครับจักสองสามอาทิตย์นะครับ ส่วนข้าวฝั่งนี้ก็พอเกี่ยวแล้วครับเขียวแกมเหลือง เกี่ยว ตากสีหอมครับนี่ บ่แก่แห้งนะครับเนาะเอาไปตากสองแดดก็สิพอดี สีก็สิเป็นเม็ดบ่มุนนะครับพี่น้อง ส่วนฝั่งนี้ก็สิประมาณอีก สองอาทิตย์สามอาทิตย์ แต่ว่ามื้ออื่นก็สิได้มาบำรุง รวงบำรุงเม็ดโดยการใส่ฮอร์โมนไข่นะครับผมช่วงนี้เป็นทำนาแบบปลอดสารครับ ทำนาแบบธรรมชาติบ่ใส่ยาฆ่าหญ้าบ่ใส่ยาฆ่าแมลงนะครับ พามาชมทุ่งนาช่วงแดดอ่อนๆครับผม ยุงกำลังหายครับ ครับผม ข้าว เม็ดเหลืองแกมเขียวเนี่ยครับนี่คือพอเกี่ยวแล้ว ตากอีกจักหน่อย สองแดดก็พอ เก็บใส่กระสอบ คันบ่ตาก ก็ ขายครับผม บ่ทันได้อัปเดตราคาว่าได้โลจักบาทบ่ครับปีนี้ของพี่น้อง ได้จักบาทน้อแจ้งมาได้เด้อครับเด้อทางทุ่งกุลา ยังบ่ ผมยังบ่ทันได้ไปเบิ่งว่าได้ราคาเท่าใด นะครับ คันเขาราคาดีปีนี้ก็คงสิหมานครับเขาเขางามครับผม เขางามดี พ่นปุ๋ยสองรอบครับปุ๋ย ปุ๋ย ยูเรียน้ำครับ มื้ออื่นก็สิบำรุงรวงกับฮอร์โมนไข่ก็สิมีข้าวแกมแหน่ครับนี่มีแกมมาแหน่ ก็สิได้มาเกี่ยวออกก่อนเก็บเกี่ยวนะครับพี่น้อง น้ำ ถือว่าแห้งหลายบกหลายกับฝนบ่ตกมา พอดีกับช่วงข้าวสิเก็บเกี่ยวนี่คันถ้าน้ำบก น้ำแห้งข้าวสิหอมเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็รอฤดู สุดท้ายคือฤดูหนาว ข้าวหอมมะลิ สิมีสามฤดูโหดๆครับคือแล้งช่วงพฤษภา มิถุนาแล้ง แล้วก็สิมาฝนช่วง กันยาตุลาฝนจะเล็งพายุสิหลายครับ แล้วก็สิมาช่วงฤดูหนาวครับผม ทนหนาวน้ำหมอกแห้งๆครับ ทนหนาวทนแล้งทนฝนครบสามฤดูเขาก็ปรับตัวตลอด เร่งหลั่งสารแห่งความหอม ออกมาครับ ประกอบกับดินแถวนี้จะเป็นแบบออกน้ำจะเป็นเข้มๆครับเจาะลงไปนี่ ใส่น้ำบาดาลบ่ได้เข้มครับผม ฝากไปนำแน่เด้อครับผม ข้าวหอมมะลิ ทุ่งกุลาร้องไห้ครับ ฤดูกาลปีสองห้าหกแปดครับ ข้าวนาปี ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับ ส่งความหอม ความใหม่นุ่มปลอดภัยให้พี่น้องครับผม ฝากติดตามทางช่องไทอีสานทุ่งกุลานะครับผม แล้วก็เพจเขาปีนี้เป็นเพจข้าวหอมมะลิข้าวแสงธรรมครับผม ฝากไว้นำครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ